สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกคนมาทำขนมนะคะ ขนมช่วงเทศกาลคริสต์มาสค่ะ เป็นขนมง่ายๆนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ส่วนประกอบเนาะ เราก็มีน้ำตาลไอซิ่งนะคะ มีน้ำตาลไอซิ่ง แล้วก็มีกากมะพร้าวเทียมนะคะ คือรสชาติของกากมะพร้าวนั่นเองนะคะ เหมือนมะพร้าวขูดบ้านเราละค่ะ แต่อันนี้คือมะพร้าวเทียมค่ะ เป็นรสชาติมะพร้าวนะคะ แล้วก็เป็นมีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลวานิลานะ เพิ่มรสชาติวานิลา มีเนยค่ะ เนยแข็งค่ะ วันนี้ใช้เนยแข็งค่ะ แล้วก็มีแป้งค่ะทุกคน แป้งอเนกประสงค์นะคะ ปริมาณก็แล้วแต่นะคะ อันนี้ใช้ประมาณ 300 กรัมเนาะ ค่ะ เราก็มาผสมส่วนผสมทุกอย่างเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็ใส่เนยแข็งลงไปก่อนเลยค่ะ ใส่เนยแข็งลงไปแล้วนะคะ ก็ผสมเนยแข็งนะคะ กับแป้งอเนกประสงค์ของเราให้เข้ากันนะคะ ช่วงนี้ได้ออกกำลังกายด้วยค่ะ ได้กล้ามค่ะทุกคน ได้กล้ามนะคะที่แขนเนาะ ใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไปเลยค่ะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ นวดแป้ง นวดแป้งนะคะ แล้วก็ใส่มะพร้าวลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ ตามด้วยน้ำตาลนะคะทุกคน น้ำตาลเนาะ น้ำตาลรสชาติวานิลานะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็นวดนวดนะคะ ให้ได้ประมาณนี้ค่ะ ให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะ ได้ประมาณนี้แล้วนะคะ ทุกคนเราก็มาแบ่งนะคะ แบ่งแป้งของเราเป็นส่วนๆนะคะ หรือใครจะพักแป้งไว้ก่อนก็ได้นะคะ แต่คนต่างแดนไม่มีเวลาค่ะ เรามาแบ่งแป้งแล้วก็ทำเป็นรูปทรงกันเลยนะคะ คลึงแป้งนะคะ เสร็จแล้วก็ตัดแป้งตามขนาดเลยค่ะที่ต้องการเนาะ เสร็จแล้วก็มาปั้นนะคะทุกคนมาปั้นแป้งของเรานะ คลึงคลึงคลึงค่ะปั้นปั้นปั้นให้ได้เป็นรูปร่างลักษณะอย่างนี้เลยค่ะ ที่นี่เขาเรียกว่า Vanillekipferl นะคะ เป็นขนมเทศกาลของช่วงคริสต์มาสค่ะ ปั้นให้แป้งของเราหมดแล้วก็เสร็จเลยนะคะ ปั้นไปเรื่อยๆ ทำรูปทรงแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ อันจะเล็กมั่งใหญ่บ้างก็แล้วแต่ค่ะ ปั้นได้แบบนี้แล้วก็เอาพี่เขาไปอบค่ะทุกคนที่ 180 องศานะคะ ประมาณ 10-15 นาที แล้วแต่ความแรงของเตาอบของเรานะคะ อบพี่เขาได้หน้าตาอย่างนี้แล้วนะคะ เราก็มาโรยนะคะ โรยน้ำตาลไอซิ่งของเราค่ะ โรยเพิ่มความหวานอีกนิดนะคะ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน ขนมเทศกาลคริสต์มาสของเรานะคะ ชอบหวานเยอะก็โรยน้ำตาลไอซิ่งลงไปเยอะๆนะคะ ชอบหวานน้อยไม่ต้องโรยเลยก็ได้ค่ะ เพราะในส่วนผสมของแป้งเราก็มีน้ำตาลอยู่แล้วนะคะ โอเคนะคะ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะ ขนมช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ดูแลสุขภาพค่ะ รักกันให้มากๆนะคะ สวัสดีค่ะ มาลองชิมด้วยกันนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ